สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำวิธีการชาร์จแบตอย่างถูกวิธีนะครับ การชาร์จแบตนะครับ เวลาเราชาร์จนะครับ เราอย่านำที่เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ มาเสียบที่ตัวโทรศัพท์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบแบบนี้นะครับ แล้วนำอะแดปเตอร์นะครับ ไปเสียบตัวปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราเสียบนะครับ จะทำให้เกิดการ arc เกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมทดลองเสียบนะครับ เวลาเราใช้อะแดปเตอร์นะครับ เสียบไฟลงไปนะครับ ตรงนี้เขาจะมีไฟนะครับ เหมือนลักษณะไฟ spark นะครับ หรือไฟช็อตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบชาร์จแบตคาอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเรานำอะแดปเตอร์ไปเสียบไฟตรงนี้นะครับ มันจะเกิดการช็อตนะครับ หรือว่า spark นะครับ จะทำให้แบตเตอรี่ของเราเสื่อมสภาพไวขึ้นนะครับผม การเสียบชาร์จแบตอย่างถูกวิธีนะครับ ก็ให้เราเสียบอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ลงไปที่ปลั๊กพ่วงก่อนครับ แล้วก็ค่อยมาเสียบ ชาร์จที่โทรศัพท์ของเรานะครับ ถ้าเราเสียบแบบนี้ประจำนะครับ โทรศัพท์ของเรานะครับ ก็ยืดอายุการใช้แบตได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำผิดวิธีแบบบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้แบตของเรานะครับ เสื่อมสภาพไวยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครทำแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็เลิกทำซะนะครับทำอย่างถูกวิธีดีกว่าครับ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตโทรศัพท์ของเราได้นานยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีสาระความรู้มาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ